สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านนะครับนะครับว่า สิ่งที่ผมแบ่งปันมานั้นให้ความรู้มานั้นนะครับสิ่งที่ผมวิเคราะห์มานั้นมาแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนั้นท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับโปรดฟังอีกครั้งนะครับท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับนะครับท่านต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั้น ผมเคารพในการตัดสินใจของทุกท่านนะครับและผมก็ไม่ได้การันตีว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันจะถูกต้องนะครับผมเพียงแค่ให้ข้อมูลจากประสบการณ์ของผมมากกว่าสามสิบปีในการเรียนรู้และศึกษาสะสมพระเครื่องมานะครับจนมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเจ็บปวดผ่านความผิดพลาดแล้วก็เห็น ความเคลื่อนไหวต่างๆในวงการพระเครื่องมานะครับตลอดสามสิบปีนะครับ นะหน้าที่ของผมคือนำประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ท่านเป็นผู้ตัดสินใจนะครับผมได้เป็นผู้ให้เป็นผู้แบ่งปัน ได้เป็นผู้บอกผมมีความสุขเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ชอบหรือไม่ชอบผมนั้นมันเป็นปัญหาของท่านนะครับไม่ใช่เป็นปัญหาของผมผมมีความสุขเรียบร้อยแล้วในการให้นะครับส่วนที่ผมจะได้มาจากนั้นเช่น ท่านได้กรุณานะครับให้ความเมตตาเชื่อถือผมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เอฟ ซี ครับพี่โด่ง เอฟ ซี ครับอาจารย์โด่งนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับผมถือว่าเป็นของแถมที่ได้แต่สิ่งที่ได้วันนี้หรือทุกๆครั้งที่ให้คลิปคือผมมีความสุขเรียบร้อยแล้วนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่ต้องถูกใจอีกแน่นอนนะครับเพราะเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะมีกระแสค่อนข้างร้อนแรงในเวลานี้นะครับหัวข้อในวันนี้คือนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่านั่นคือพระปั่นกระแสนะครับผมใช้หัวข้อนี้นะครับนะฮะและหรือจะรู้ได้ยังไงว่าพระ นั้นรุ่นนั้นองค์นั้นแบบนั้นชนิดนั้นนะครับเป็นพระ ต้องสงสัยว่าจะเป็นพระปั่นกระแส หรือมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นพระกัดปั่นกระแสนะซึ่งตรงนี้ต่อไปนี้ผมจะใช้คำว่าพระต้องสงสัยนะครับถ้าผมใช้คำนี้ก็เป็นที่รู้กันว่า อาจจะเป็นพระปั่นกระแส หรือมีแนวโน้มว่าจะเป็นพระปั่นกระแส นะครับอันนี้ผมใช้คำว่าพระต้องสงสัยจากนี้ไปจะใช้คำพูดนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับพระพระรุ่นนั้นแบบนั้นชนิดนั้นเป็นพระต้องสงสัยว่าจะเป็นพระปั่นกระแสนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันที่หนึ่งนะครับคือ ให้ดูตัวอย่างจาก หรือศึกษาจาก นะครับ องค์พระจตุคามรามเทพ ทำไมผมต้องพูดถึงตรงนี้ก็เพราะว่านะครับ เป็นที่ยอมรับกันเลยครับว่าองค์พระจตุคามรามเทพนั้นเป็นพระปั่นกระแสที่ประสบความสำเร็จที่สุด ในวงการพระเครื่อง โปรดฟังอีกครั้งนะครับประสบความสำเร็จที่สุดในวงการพระเครื่อง เท่าที่เคยมีมานะครับเท่าที่เคยมีมานะครับเล่นกันทั้งในห้างในห้างใหญ่ๆนะฮะที่เล่นนะทั้งห้างนะครับนะฮะจองกันระเบิดระเบ้อนะครับและนะครับนอกห้างนะครับนะฮะแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับก็ยอมรับเลยนะครับว่าผมเล่นแต่พระเก่าพระหลักนะครับผมยอมรับเลยนะครับว่า ช่วงปลายปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมก็โดดลงไปเล่นกับเขาด้วยตอนปลายๆนะฮะแล้วก็เจ็บตัวไปบ้างนะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าหลายๆคนนะครับทนกระแสนี้ไม่ไหวนี่ขนาดใจแข็งที่สุดนะยังต้องลงไปเล่นกับเขานะฮะและทั้งห้างเล่นกันนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าเจ็บกันทั้งห้างเจ็บกันทั้งวงการนะครับแล้วไม่ใช่เจ็บน้อยๆนะฮะเจ็บเป็นแสนเจ็บเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะบอกได้เลยว่าเอา เคสขององค์พระจตุคามรามเทพนั้นมาเป็น case study ได้เลยตลอดกาลนะครับแต่นั่นครับเราก็เรียนรู้จากความ การเกรงกระแสหรือความผิดพลาดจะว่าผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดไม่รู้นะฮะเป็นประสบการณ์หนึ่งตลอดไปในการเป็น case study นะครับผมจึงยกตัวอย่างจากตรงนี้แต่ผมก็ยังให้ความเคารพกับองค์เทพท่านนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับดูตัวอย่างหรือ story จาก องค์พระจตุคามรามเทพให้ศึกษาประวัติที่มาอะไรล่ะครับที่มีแนวโน้มคล้ายคลึง ใกล้เคียงที่มาที่ไปตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนพระจตุคามรามเทพอันนี้อันที่หนึ่งข้อสังเกตนะครับว่าอันนั้นเป็นพระต้องสงสัยพระปั่นกระแสหรือเปล่านะครับสองนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะ อันนี้ชัดเจนนะไปที่ไหนก็มีแต่คนขายครับ นะครับอันนี้ง่ายๆครับ นะฮะไปศูนย์นี้ก็มีขายไปร้านนั้นก็มีขายไปจังหวัดนั้นก็มีขายนอกวัดก็มีขายในวัดอาจจะไม่มีแล้วแต่ในวัดอาจจะหมดไปแล้วนอกวัดก็มีขายไปศูนย์ไหนก็มีขายไปเซียนนั้นก็มีถ้ามีขายเยอะๆมีแต่คนขายนะฮะอันนี้ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นพระต้องสงสัยแน่นอนนะครับอันนี้สังเกตง่ายๆครับไปที่ไหนมีแต่คนขายนะฮะคนซื้อไม่ค่อยมีอาจจะมีแต่น้อยนะครับนะฮะอันนี้นะครับ ไปที่ไหนก็มีคนขายข้อที่สองนะครับข้อที่สามนะครับประวัติที่มาไม่ชัดเจนนะครับ เริ่มต้นอาจจะมีวัดสร้างนะฮะอาจจะเป็นวัดสร้างนะครับวัด original สร้างนะครับแต่หลังจากนั้นไม่รู้ใครสร้างครับนะครับอันนี้คือผมบอกเลยนะฮะว่านะครับ นะฮะ เอ่อผมก็เขียนโน้ตไว้กันลืมนะฮะคือไปที่ไหนนะฮะมีประวัติการสร้างไม่ชัดเจนนะฮะวัดสร้างตอนหลังไม่รู้ใครสร้างนะครับหาคนสร้างไม่เจอหรือ มีคนสร้างแต่ไม่เปิดเผยนะครับแล้วก็แต่ไม่ใช่วัดสร้างอย่างนี้นะครับอันเนี้ยก็เป็นที่พระต้องสงสัยแน่นอนนะครับก็คือประวัติที่มา นะฮะ ประวัติที่มาการสร้างไม่ชัดเจนไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะแต่มีพระขายนะฮะมีวัตถุมงคลบอกอย่าบอกว่าพระก็ไม่ใช่ต้องบอกวัตถุมงคลนะมีวัตถุมงคลนั้นมาขายนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับประวัติที่มาไม่ชัดเจนอย่างที่สามนะครับ อย่างที่สี่นะครับ บางทีวัดไม่ได้สร้างครับวัด original ไม่ได้สร้างไม่รู้ที่ไหนสร้างนะครับอันนี้นะใครเป็นใครไม่รู้ นะครับข้อที่สี่นะข้อที่ห้าครับเจตนาการสร้างนะครับ นะครับ เจตนาการสร้างอยู่ดีๆมีพระเพิ่มขึ้นมานะฮะ จากที่เขามีสร้างจากวัดนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่าง นะฮะอยู่ดีๆนะครับ นะฮะเจตนาการสร้างสร้างขึ้นมาแล้วเจตนาวัดไม่ได้สร้างอันนี้ผมยกตัวอย่างชัดเจนวัดไม่ได้สร้างแล้วไม่รู้ใครสร้างสร้างขึ้นมาแล้วสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ นะครับเอ่อ วัตถุมงคลเข้าวัดเออรายได้เข้าวัดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอย่างเงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างนะผมพูดกลางๆนะ ไม่รู้ใครสร้างแล้วเจตนาการสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาแสนองค์อย่างเงี้ยนะครับแล้วใครสร้างนะฮะแล้วเจตนาการสร้างแล้วเงินเข้าวัดไหมวัดรู้เรื่องไหมขออนุญาตวัดไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ นะครับสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรฮะเจตนาการสร้างไว้ชัดเจนนะ แต่ผมเดาว่านะครับคือ วัดอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ อันนี้สำคัญนะฮะข้อที่ห้าคือเจตนาการสร้างนะครับนะฮะ ข้อที่หกนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับยกตัวอย่างจากจตุคามรามเทพครับสามปีครับ สามปีนะครับ สามปีที่ชัดเจนนะยังไม่รวมไม่ชัดเจนนะเอาแบบที่ชัดเจนเต็มๆนะรอบหนึ่งจากประสบการณ์จตุคามรามเทพสามปีครับความจริงจะปรากฏ ถ้าไม่เชื่อ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านท่านก็ลองกอดไว้สักสามปีก็ได้ครับแล้วลองดูซิว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับระยะเวลาสามปีนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับนะฮะข้อสุดท้ายนะครับ มีการสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะมีการสร้าง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่รู้มาจากไหนครับ วัดไม่ได้สร้างใครสร้างก็ไม่รู้สร้างขึ้นมาเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะอยู่ดีๆเอ้า โผล่มาจากไหนไม่รู้ แบบนี้ชนิดนี้อย่างนี้นะครับนะครับนะฮะอันนี้ก็ระวังนะฮะและข้อสุดท้ายนะครับก็อาจจะไม่ทันหลวงพ่ออันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะ แต่ไม่ทันถ้าเป็นวัดสร้างก็ยังดีถูกไหมครับแล้วถ้าไม่ทันแล้ววัดไม่ได้สร้างแล้วใครสร้างอีกอย่างนี้นะครับอันนี้ผมพูดรวมๆนะครับผมไม่ได้ว่าใครนะครับก็สุดแท้แต่นะทั้งหมดนี้ ผมไม่ได้ปักปำอะไรทั้งสิ้นแต่มันเป็นข้อสังเกตโปรดฟังอีกครั้งนะครับเป็นข้อสังเกตว่า เป็นพระต้องสงสัยหรือเปล่านะครับด้วยเหตุผลนะครับเจ็ด ประการนี้นะทวนกันอีกทีได้ไหมครับ หนึ่งนะครับให้ดูจากจตุคามรามเทพเป็นปฐมบทแล้วศึกษาเรื่องนั้นว่าเหมือนกันไหมนะจากจตุคามรามเทพสองนะครับ ไปที่ไหนก็มีแต่คนขายนะครับ สามนะครับประวัติการสร้างไม่ชัดเจนครับนะครับ นะฮะ สี่นะครับวัดไม่ได้สร้าง นะครับไม่รู้ใครสร้างนะครับห้านะครับเจตนาการสร้างนะครับเจตนาการสร้าง เพื่ออะไร อยู่ดีๆโผล่มานะครับหกนะครับสามปีครับ ลองกอดดูสามปีนะครับเจ็ดนะครับ มีการสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไม่รู้ใครสร้างมาจากไหนก็ไม่รู้ นะครับนะฮะอันนี้คือเจ็ดประการให้ท่านสังเกตว่า พระเหล่านั้นหรือวัตถุมงคลเหล่านั้นอาจจะเป็นพระต้องสงสัย ว่าจะเป็นพระปั่นกระแสก็ได้นะครับก็ ทั้งหมดเจ็ดประการนี้นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ และผมก็ไม่ได้บอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ สมบูรณ์แบบแต่เป็นเจ็ดประการที่น่าจะนำไปคิดไหมครับ นะครับ เงินของเรามีค่านะครับนะฮะ ท่านอาจจะไปที่วัด บูชามาทำบุญที่วัดแล้วได้วัตถุมงคลมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นการตอบแทนจากวัดนะครับในการสมนาคุณท่านที่ท่านได้ร่วมทำบุญอันนี้เป็นเจตนาที่ดีอนุโมทนาสาธุนะครับแต่ถ้าเลยไปจากนั้นผมว่าท่านต้องคิดเหตุผลหลายๆประการในการพิจารณาและไต่ตองที่จะเก็บสะสม วัตถุมงคลเหล่านั้นในทางที่ถูกที่ควรเงินเรามีค่านะครับเอาเงินไปทำบุญดีกว่าไหมครับนะฮะหรือนะครับถ้าจะเก็บก็ควรจะเก็บอย่างมีเหตุและมีผลกันชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับก็จะมีตรงนี้นะฮะบอดแคสต์ประมาณสิบสองแคสสิบสองคลิปล่าสุด นะครับให้ท่านลองติดตามดูนะครับอาจจะมีตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้นะครับที่เป็น คลิปที่เป็นประโยชน์หรือต่อเนื่องจากคลิปนี้แล้วเป็นความรู้กันนะครับก็ หากผิดพลาดประการใดกลับขออภัยนะอาจจะพูดไม่ถูกใจนะครับแต่ จริงใจแน่นอนครับสวัสดีครับ